นางกวักเนี่ยพ่อเขาอาจจะให้โชคดีนะพ่อไม่ค่อยให้ใครนะแต่มันต้องมีเครื่องเส้นถ้าเครื่องเส้นมันก็ต้องใช้เงินนิดหน่อย
ได้พี่นุ้ยอยากให้เฮงนะพี่ แบงค์พันอะถวายนางกวักแล้วจะกลับคืนมาพี่เป็นพันพันล้าน
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริง
นี่นะเสียบตรงนี้นะ
เสียบเลย
สาธุขอให้ร่ำรวยนะ
นี่แหละทีนี้
ผมได้
ร่ำรวยเงินทองเลย
เจริญรุ่งเรือง
เรียกว่ากวักเงินกวักทองเข้ามาตลอด
ของเขาดีแต่ว่าทำให้แล้วกันไม่ขาย
ชีวิตผมจะสบาย
สบายแน่นอน
จะสบายแน่นอน เดี๋ยว เฮ้ยพ่อเมื่อกี้ผมเสียบแบงค์พันไปนะ
อ๋อลืมไปอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยถ้าสมมติเสียบปุ๊บก็ต้องรีบเก็บเลยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะซีดกลายเป็นแบงค์20
เฮ้ย
นี่ทหารช้าตรงนี้เป็นเหรียญ10แล้วนะ
โอ้โห อิทธิฤทธิ์ขนาดนี้เหรอ
อยากจะให้ร่ำอยากให้รวยคุณพี่ทำธุรกิจนะครับ
ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ
จะเปิด car care ผมต้องทำอะไรบ้าง
ต้องบูชาด้วยอาหารครับพี่
เอาอะไรแล้วแม่ก็ชอบอะไรอ่ะ
เป็นหมี่หยก
แล้วจะไปซื้อที่ไหนน้อง
ชุดละ199เองพี่
อุ้ยสบายเดี๋ยวพี่เองไม่ต้องจ่ายแล้วเอานี่เอานี่นี่
มาไปเอาให้เขาในรถเลยไป
แม่จ๋า นี่ให้ตักมาอธิษฐานร่วมกันลง
มา
อธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วยคือขอจะขออะไรขอไปเลยในใจอ่ะขออะไร
ขอให้เงินทองไหลมาอย่าขาดสายเหมือนเส้นบะหมี่ได้เงินได้ทองครับ
ไอ้นั่นเขาองค์อะไรสามองค์นั้นอ่ะ
นี่ไม่ใช่แม่อย่างเดียวนะลูกศิษย์ลูกศิษย์
อ๋อเนี่ยลูกศิษย์กินได้มันจะได้บุญด้วยไง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยน้องมีน้ำตาลป่ะ
น้ำตาลเหรอฮะ
หน้าทางแม่จะชอบหวาน เอาน้ำตาลให้แม่หน่อย ถ้าทางแม่จะชอบหวานโรยน้ำตาลนิดนึง
อันนี้น้ำตาลอะไรลูก
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลป่นใช่ไหม
อ๋อน้ำตาลป่นตาลแดง
ใช่น้ำตาลทรายแดงจ้ะ
แล้วขอเรื่องคู่เรื่องอะไรก็ได้หมดเลยนะขอได้เลยเรื่องคู่เรื่องอะไร
ชีวิตคู่ของลูกมีความสุขนั่งลงที่ครับชีวิตคู่ของลูกมีความสุขความเจริญ
ก็ขอ
อย่าได้มีอุปสรรคใด
ๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ๆอย่าเลิกกันเดินกันลูก ไปให้มีความสุขความเจริญ
สุขสุข
ไม่มุกกุมารทอง
นี่ยังไงถวายแม่ลูกศิษย์กินเอากินเอา โอ้ยถวายของหวานโอ้โห จัดเต็มให้แม่เลย นี่ถวายของหวานชีวิตจะได้มีหวานชื่น อันนี้เลยแม่จ๋านี่เลยแม่จ๋าชีวิตของเราจะได้หวานชื่นมีความสุขกันไป
ไปไหนก็ไม่มีคนรัก
มีแต่คนรักคนชอบมีแต่ผู้ใหญ่ค้ำชูอุปถัมภ์หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
แหม่เจ้าแม่นางกวักไปก่อนคนแรกเลยนะคะ